มาเลยครับตัวเดียวอันเดียว 1 ทีมที่น่าสนใจในวันนี้ตามสไตล์มิสเตอร์ห่านวางบอลนะครับมาวิเคราะห์กันที่เกมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับในนัดที่ 34 นะครับในคู่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับแอสตันวิลล่านะครับความหวังของทั้งสองทีมครับในการคว้าตั๋วไปเล่นทั่วยุโรปครับต้องมาตัดกันเองในเกมนี้ เมื่อทีมอันดับที่ 3 ครับอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ไม่แพ้ใครมา 6 นัดติดต่อกันทุกรายการด้วยสถิติผลงานชนะ 4 เสมอ 2 ต้องมาเจอกับทีมอันดับที่ 7 อย่างแอสตันวิลล่าที่ก็ฟอร์มร้อนแรงไม่แพ้กันนะครับหลังจากคว้าชัยเกมลีกมา 5 นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกแถมล่าสุดเองก็เพิ่งถล่มนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมา 4-1 แต่การจะรักษาฟอร์มสุดยอดกับนัดนี้ก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับถึงแม้ว่าพวกเขาเองจะเคยเอาชนะแมนซิตี้มาในเลกแรกของฤดูกาลที่เจอกันแต่พวกเขาเองก็ยังไม่เคยเอาชนะเกมเยือนของทีมในกลุ่มท็อป7ได้เลยครับด้วยสถิติเสมอ 1 และแพ้ 4 ครับ มาดูกันที่ความพร้อมครับของทางทีมเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับของทางเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือชาวสเปนที่คุมลูกทีมไม่แพ้ใครมา 6 นัดซ้อนแล้วนะครับแต่ว่าเกมวันนี้เองจะหมดสิทธิ์ใช้งานนาธานอาเก้เอดาซอนโมราเอสเออร์ลิงเบลฮาแลนด์โรดี้แอนนันเดสแล้วก็จอห์นสโตนที่มีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับโดยทีมเรือใบสีฟ้าเองวันนี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับประตูเป็นสเตฟานออเตกาครับกองหลังมีริโก้ลูอิสรูเบนดีอาร์ตยอสโกกวาดิโอแล้วก็นิโก้โอไรรี่นะครับด้านกลางครับมีมาติโอโควาซิชอิลไคกุนโดกัน 3 ตัวรุกนั้นใช้เป็นแบร์นาโดซิลบาเควินเดอบรอยแล้วก็ซาวินโยครับส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้จะเป็นโอกาสของทางโอมามามุชเหมือนเดิมครับ มาดูกันที่ความพร้อมครับของทางทีมเยือนแอสตันวิลล่าของอูไนเอเมรี่บอสใหญ่เกมนี้จะไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามารบกวนการจัดทัพนะครับแต่คาดว่าจะมีการสลับผู้เล่นบางรายเพราะว่าน่าจะเรื่องของความสดในการใช้งานหลังจากกลำศึกหนักมาหลายรายการติดต่อกันครับโดยวันนี้ทีมสิงห์ผงาดเองจะมาในระบบ 4-2-3-1 ประตูเป็นเอมิลิโนมาติเนสครับกองหลังมีแมตตี้แคชเอริคอนซาทารอนมิงแล้วก็เอียนมาเซนครับด้านกลางมีบูบาก้ากามาร่ากับจอห์นแม็กกิน3ตัวรุกเนี่ยเป็นมอร์แกนโรเจอร์มาโกอเซซิโอแล้วก็เจคอบแรมซี่ส่วนหน้าตัวเป้าเป็นมาคัสแรดฟอร์ดนะครับ คู่นี้สมการทางคณิตครับเป็นของทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเหนือกว่าอยู่ถึงครึ่งครับด้วยฟอร์มที่ช่วงหลังเนี่ยลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเองเริ่มจะกลับมาอยู่ในทิศทางที่ดีนะครับแถม2นัดหลังสุดเองเริ่มเห็นสัญญาณว่าพวกเขานั้นเริ่มกลับมาเป็นทีมที่เราคุ้นเคยกันอีกครั้งหนึ่งครับขณะที่ทางฝั่งของทีมเยือนล่าสุดเนี่ยก็มีฟอร์มร้อนแรงไม่แพ้กันนะครับหลังจากไล่ถล่มนิวคาสเซิลมาเอาสักกลับบ้านไม่ถูกเลยที่4-1แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับทั้ง2ทีมยังมีเกมบอลถ้วยที่รออยู่ในช่วงสุดสัปดาห์นะครับดูทรงแล้วเกมนี้อาจจะลงเอยด้วยการเสมอกันน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดนะครับแต่ถ้าหากจะหาผู้ชนะจริงๆในวันนี้ก็ขออิงเจ้าบ้านไว้ก่อนดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมองวันนี้แล้วขอเชียร์ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเชื่อว่าของพี่เขาดีจริงๆครับวันนี้คิดว่าทางฝั่งของทีมเจ้าถิ่นเองจะเบียดชนะได้ที่1-0นะครับ